นะคะไปพักผ่อนอืมก็ถ่ายรูปสวยๆ มีเพื่อนมีพี่ที่ถ่ายรูปเก่งๆ ไปด้วยกันก็พี่ๆเขาก็ถ่ายรูปให้อืม
อืม เอวสับมาก
ขาแมว
เอาเหรอ <laughs> ไม่ใช่
โอ
แมวได้เท่าไหร่ตอนนี้ข้าวแมว
หร้อก
ขาแมวขาแมว
ได้เท่าไหร่ ข้าวแมวได้เท่าไหร่
ขาแมว
ได้วัดไหม
<laughs> ปกติยี่สิบสี่ค่ะ
เออแล้วข้าวแมวเสร็จได้เท่าไหร่
อืม
ขาแมวก็จะเข้าไปอีกนิดนึง
เออ
เออยี่สิบผมไป <laughs>
ยี่สิบหรอสอง
แต่คนค่อนข้างฮือฮาเพราะรูปนั้นแบบล้านแตก
เออหนูไม่เคยถูกไลค์ถึงล้านเหมือนกันค่ะ เป็นครั้งแรกขอบคุณนะคะ
ครับ
อย่าจะไปกดออกนะคะ
เดือนหน้าเดือนหน้าต้องไปอีก
ไปทุกวันเลยค่ะถ้ารู้อย่างนี้
โตเลย
บอกก่อนลงไหมหรือว่าเห็น
ต้องส่งให้ดูก่อนไหมหรือว่า
หรือว่าลงเลย
ลงเลย ไม่บอก
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
หลังลงแล้วเขาว่าไง
ลงไปเลย เขาพูดถึงไม้เรียวอยู่นะคะอืมใช่
แปลว่าลุงห่วงเหรอครับ
ลุงก็บอกไม้เรียวค่ะไม้เรียวเดี๋ยวหนูบอกเดี๋ยวหนูเอาไปฝากไง
เออ เออแล้วโดนลุงตียังครับ
ยังค่ะยังไม่กล้าหรอกค่ะ
<laughs>
ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่
ไม่หรอกค่ะเขาเขาก็ดูแบบ ตามใจใหม่ทุกอย่างอะค่ะ เรื่องเสื้อผ้าเพราะว่าใหม่ก็จะแบบคือถ้ามันน่าเกลียดใหม่ไม่กล้าลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืมก็
แต่เขาไม่ได้เห็นชุดนี้ก่อนไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เคยไม่เคยเห็นค่ะไม่เคย <laughs> เราก็ซื้อช้อปปิ้งช้อปปิ้งแล้วเราก็เอาไปใส่
แล้วเขาเขา
แสดงว่าเซอร์ไพรส์พร้อมกับทุกคน
เลย ใช่ใช่ทุกคนได้ดูพร้อมกันหมดเลยค่ะไม่ไม่มีใครพิเศษได้ดูก่อนแน่นอน
ก่อนจะลงรูปนี่ตัดสินใจนานไหมไม่
<laughs> อ่าตัดสินใจนานไหมเหรอคะ อืมไม่นานมากค่ะ คือ
อืม
มันเป็นกล้องที่เราเซลฟี่แล้วพอเราเซลฟี่แล้วอุ้ยชอบแล้วก็ลงเลย
อืมลงเลย
โอ
จิ๋ว
้ โห ก็ดีใจขอบคุณที่กดไลค์ค่ะ
เออ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ มีวันเดียวค่ะ ที่พักก็เลยได้ไปเที่ยวค่ะก็เลยแบบ
อืม
เออเออเที่ยววันเดียวก็ยังดี
เป็นทริปอะไรฮะทำไมถึง
เป็นทริปแบบว่าคือใหม่
ที่ไปของเหรอ
ไปของอะค่ะ คือไปพักผ่อนเลยค่ะไม่มีอะไรเลยก็ไปกับเพื่อนกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เท่านั้นเลยเพราะว่าทำงานเจ็ดวัน ก็เลยล็อกไว้วันหนึ่งขอพี่ก้าวเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไป
ย้อนกลับไปชุดนั้นคือเราตั้งใจ
เออ
ซื้อเลยหรือว่ามันติดกระเป๋ามา
เฮ้ย <laughs> ติดกระเป๋าไม่ได้ ตั้งใจค่ะ ตั้งใจตั้งใจซื้อค่ะ
อืม
เพราะว่าเออก็ก็เตรียมไปชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูว่ามันไม่เซ็กซี่ป่ะไม่เห็นอะไรเลยอะ
ก็แซ่บอยู่นะ
ใส่
อ๋อมันก็แบบว่าเออแล้วเป็นตะข่าย
เออ
เริ่มไม่เห็นคนแซวหันหลังไง ไม่เห็นอะไร
อ๋อ
ใส่ยากไหมอ่ะเพราะว่าไม่มีใคร
ไม่เห็นอะไร
มันต้องพันหลายรอบไหมมันมีคนมัดให้หรือเปล่า
กล้าใส่มาเออ
มีค่ะมีค่ะคุณคุณคุณแม่เนี่ยแหละค่ะทำให้
อืม
ใช่ค่ะ
เรา